สลับหน่อยอ่ะสองตัวนี้ใครก็ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเอริกคันโตนา สองตัวนี้ใครก็ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเอริกคันโตนา อ่ะ สลับครับ ไม่รู้กี่ทีละ มี FC ท่านหนึ่งเม้นบอกว่าพี่จะเปิดไหม ผมเปิดตามพี่ได้มา3แพ็คแล้วอ้าว ซะงั้นไป <laughs> ทำไมผมเปิดยากเหลือเกิน <laughs> 2แล้วก็1 2 3ครับ แตกสิครับ ทำอะไรสิ
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้มาเจอกันตอนเย็นๆของวันจันทร์ที่แสน ผะอืดผะอมของเด็กผีนะ <laughs> แพ็คนี้ในฐานะเด็กผีขอผ่านได้ไหม ในฐานะเด็กผีแพ็คนี้ขอผ่านได้ไหม ตื่นมาก็มีแต่ข่าวอะไรไม่รู้ <laughs> สืบเรื่องมาจากเมื่อคืนเนาะแมนยูโดนถล่มไปนะครับ โดนถล่มไป 3-0 จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ ผมก็รับสารภาพเลยว่าดูไม่จบ ทนดูฟอร์มการเล่นของทีมรักของตัวเองไม่ได้ ก็เลย ปิดซะเลย ช่วงนี้เด็กผีก็น่าจะมีอาการคล้ายๆเหมือนกับผมนี่แหละ <laughs> คือไม่เข้าคายไม่ออกผะอืดผะอมเหมือนเอื่อมละอา คือความรู้สึก มันบอกไม่ถูก มาครับ มาพูดถึงเรื่องเกมของเรากันดีกว่า แพ็คนี้ Epic English League Attacker ครับ มากันอยู่ 3 ตัว เอริกคันโตนา ไมเคิลโอเว่น แล้วก็โรซิกกี้ ตันอยู่ที่ 105 103 แล้วก็ 100 ตามลำดับนะครับ จะพูดว่าเปิดแพ็คมันก็ไม่เต็มปากเต็มคำสักเท่าไหร่ แต่ไปดูก่อนครับส่องฟอร์มการเล่นไม่ใช่ส่องค่าพลังของนักเตะกันก่อนเนาะ โทมัสโรซิกกี้ร่างนี้อายุ 32 ปีสูง 178 เซนติเมตรถนัดเท้าขวาครับ โรซิกกี้ร่างนี้มาในปี 2011-2012 อายุ 32 แล้วนะ ไปดูตำแหน่งกันหน่อย ตำแหน่งหลักก็คือ AMF นะ แต่เล่นได้ปีกซ้ายปีกขวาล่างครับ RMF LMF เล่นได้ CMF ก็เล่นได้นะ แต่ถ้าจะเปิดเพิ่มก็เปิดเพิ่มเป็น SS ก็ได้อยู่ ปีกขวาบนล่างก็ได้อยู่นะครับ ร่างนี้มาใน playstyle Creative Playmaker ครับ ถ้าจะไม่ผิดก็แสดงผลในตำแหน่ง AMF โดยตรงนะ แล้วก็ปีก RWF LWF ก็แสดงผลอยู่นะครับ แต่ว่าร่างนี้ AMF เขาเป็นตำแหน่งหลักของเขาเนาะ โอเคโรซิกี้ร่างนี้ตันอยู่ที่ 100 นะ หลายคนก็คงจะรู้แล้วล่ะ แล้วก็แนวทางการอัพผมลงไปให้แล้วที่เพจนะ pes Thai by forfun channel ครับ แอปฟ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ดูการใช้เท้าครับ โรสกี้ถนัดเท้าขวาการใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพกลางๆนะ2 เต็ม 4ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตก็ค่อนข้างต่ำนะ booster ครับ booster ที่ ball carrying บวก2ที่ Dribbling Tight Possession Speed แล้วก็ balance ครับอ่ะ ดู skill ครับ Double Touch Cut and Turn Sole Control 3 skill ครองบอลครับ Long Range Curler skill ปั่นโค้ง First Time Shot ยิงจังหวะแรก One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Through Passing จ่ายบอลทะลุช่อง White Pass skill cross บอลไกลOutside Curler skill ปั่นก้อยและ super sub ครับ เสียดายร่างนี้ตันอยู่ที่แค่100เองทุกคน ผมว่าถ้าไม่ใช่สาวกปืนโตนี่ก็ เหมือนจะ <laughs> ไม่มีใครอยากได้นะตัวนี้ร่างนี้ค่าพลังค่อนข้างต่ำเนาะ ตัวที่2ครับไมเคิลโอเว่น ตำนานสโต๊กตำนานแมนยูและตำนานลิเวอร์พูล <laughs> ไม่รู้ตำนานอะไรนิวคาสเซิลก็ใช่แล้วก็มาดริดก็ใช่นะ ร่างนี้มาในตำนานแมนยูครับอายุ31ปีสูง173เซนติเมตรถนัดเท้าขวาครับ มาในปี 2009-2010 ไมเคิลโอเว่นก็ค้าแข้งอยู่กับลิเวอร์พูลเนาะเป็นเด็กปั้นของลิเวอร์พูลหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เป็นเด็กปั้นของสโต๊กแล้วก็มาลิเวอร์พูลแล้วก็ไป เรอัลมาดริดแล้วก็มานิวคาสเซิลและมาจบที่แมนยูนะครับประมาณนี้เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูครับ ร่างนี้มาใน playstyle goal poacher นะไมเคิลโอเว่นทุกร่างจะเป็น playstyle goal poacher หมดแหละแต่ว่าร่างนี้เล่น SS ได้ค่าพลังไม่ตกนะครับตำแหน่งหลักก็คือ CF เป็นหลักอยู่แล้วเนาะ ดูเหมือนว่าการจบสกอร์จะต่ำกว่าร่าง Big Time ภาคก่อนเนาะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็ speed ต้นเยอะอยู่ แต่ว่าต้องอัพตามในทางของ speed นะ ดูการใช้เท้าครับ ร่างนี้ ถนัดเท้าขวาการใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ ดีครับ4เต็ม4นะโอเว่นถนัด2เท้าครับแต่ว่าความถี่ในการใช้ก็ประมาณ3เต็ม4เนาะ ฟอร์มการเล่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่าความฟิตก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ดู booster ครับ booster ที่ Striker Instinct บวก2ที่เกมรุก ball control จบสกอร์แล้วก็ speed ต้นครับ โอเค แล้วก็ booster อันที่2นี่ก็เหมือนจะนะเหมือนจะให้ boost ของ Striker Instinct ด้วยหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจ คุ้นๆดู skill ครับ Heading skill ลูกโหม่ง Long Range Curler skill ปั่นโค้ง Chip Shot Control ยิงลูกชิปครับ Acrobatic Finishing ยิงลูกท่ายาก Heel Trick ตอกส้น First Time Shot ยิงจังหวะแรก Outside Curler skill ปั่นก้อย skill ยิงจุดโทษ Gamesmanship skill เรียกฟาวล์แล้วก็ super sub ครับอ่ะร่างนี้มี super sub อ่ะ ถ้าจะเปิดเพิ่มก็แนะนำใส่ skill ประเภท Double Touch Sole Control อะไรพวกนี้เนาะ One Touch Pass เอาไว้ one two นะหน้ากรอบเขตโทษ แล้วก็ Fighting Spirit นะครับ แต่ส่วนมากก็คงจะเอาไปเป็น super sub แหละไมเคิลโอเว่น ร่างนี้ร่างแมนยูก็ส่วนมากเอาไปเป็นตัวสำรองเนาะ ต่อไปเด็กผีอยากได้ที่สุดก็คือเอริกคันโตนากองโต้ของเราครับ เอริกคันโตนาครับร่างนี้อายุ 28 ปีสูง 188 นะร่างนี้ถนัดเท้าขวาครับ มาในปี 93-94 Playstyle Deep Lying Forward กองหน้าตัวหลอกครับ ดูตำแหน่งที่เล่นได้ เล่น CF ได้เล่น SS ได้แล้วก็เล่น AMF ได้ค่าพลังไม่ตกนะครับ อ่ะ ดูการใช้เท้ากันหน่อยคันโตนาถนัดเท้าขวาครับการใช้เท้าซ้ายก็นานๆใช้ครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีครับ3เต็ม4ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าของฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ3เต็ม4ครับ booster เป็น Striker Instinct ครับเหมือนกับไมเคิลโอเว่นเลย บวก2ที่เกมรุก ball control จบสกอร์แล้วก็ speed ต้นนะ แล้วถ้าจะ boost เพิ่มก็แนะนำเป็น booster เม็ดที่ 2 เป็น Striker Instinct เช่นกันครับ อ่ะ ไปดู skill กันหน่อย Double Touch และ skill พิเศษ Momentum Dribbling เป็น skill ที่สามารถ buff ค่าพลังการเลี้ยงบอลของเอริกคานโตนาในพื้นที่ final third ก็คือพื้นที่ที่4อ่ะในพื้นที่ที่สามารถโจมตีคู่แข่งได้ ก่อนถึงหัวกะโหลก ไปจนถึงเส้นหลังประตูของคู่แข่งอ่ะประมาณนั้นนะครับ Rising Shot ครับ skill ยิงเหิน Long Range Shooting skill ยิงไกล Heel Trick ตอกส้น First Time Shot ยิงจังหวะแรก One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Through Passing จ่ายบอลทะลุช่อง Pinpoint Crossing เอามาทำไมเนี่ย <laughs> Pinpoint Crossing ครับ cross บอลริมเส้น Outside Curler skill ปั่นก้อย ถ้าจะใส่ก็ใส่ Super Sub หรือไม่ก็ Fighting Spirit แล้วก็ Sole Control เข้าไปทุกคน ที่เหลือก็ใส่ skill ตระกูลยิงแล้วกันเนาะ แล้วแต่จะชอบเลยครับที่เหลือเป็น Long Range Curler ก็ได้ หรือว่า skill ตระกูลยิงทั้งหลายนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ และ คลิปนี้ ผมไม่มีทอง มีทองอยู่ 72 บาท <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน ขอ กว่าจะได้เข้าเกมเนาะก็หลังเลิกงานนะทุกคนงานยุ่งเหลือเกินครับ คลิปนี้ผมขอ แพ็คนี้นะไม่ใช่คลิปนี้แพ็คนี้เลย ผมขอใช้ทองฟรีในการเปิดแพ็คละกันเนาะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น นะ <laughs> ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น อ่ะ200ก็200 300ก็300นะทุกคน อ่ะ มีเท่าไหร่เปิดแค่นั้นครับ อ่ะหมดยังอ่ะหมดแล้ว มีแค่300ทองทุกคน มีแค่300ทอง จากนี้ไปผมคาดว่า ไม่แพ็คนี้ก็แพ็คหน้า ผมจะเปิด ไม่เกิน 1,000 ทอง ที่จะได้นักเตะ epic 1ตัว ถ้าแพ็คนี้ไม่แตก300ทองนี้ไม่แตก จะเป็นแพ็คหน้าที่ไม่เกิน 1,000 ทองจะได้ epic 1ตัว ผมคาดว่าอย่างนั้น เพราะอะไร เพราะว่าแพ็คมิลานหมดเยอะ <laughs> แพ็คมิลานหมดเยอะเหลือเกินนะ โอเค300ทองครับ แค่นี้ ลุ้นกันหน่อย ลุ้นพอหอมปากหอมคอ เปิดแบบช้ำๆนะ มา เปิดเลยครับ แค่นี้300ทอง1 2 3และ1 2 3ครับ แตก โอ้โห มือตื้อตื้อ ข้ามครับ การ์ดไฮไลท์ไม่ขอพูดถึงนะ สลับหน่อยอ่ะสองตัวนี้ใครก็ได้ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเอริกคันโตนา สองตัวนี้ใครก็ได้ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเอริกคันโตนา อ่ะ สลับครับ ไม่รู้กี่ทีละ มี FC ท่านหนึ่งเม้นบอกว่าพี่จะเปิดไหมผมเปิดตามพี่ได้มา3แพ็คแล้วอ้าว ซะงั้นไป <laughs> ทำไมผมเปิดยากเหลือเกิน <laughs> 2แล้วก็1 2 3ครับแตกสิครับสปอร์ตไลสี มาเอา เปลี่ยนสีว่า โอ้โห เฮ้ย มา มีแววมีแววมีสีละสีขาว <laughs> แต่สุดท้ายทุกคน ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมหน่อยนะครับอ่ะใครจะฝากเปิดทักแชทเด้อ ทักแชทเพจนะครับ2 3 1 2 3ครับมา ดอกนี้ออกดอกนี้ออก1 2 3 3 3 3ครับ1 2 3ครับ แล้วก็โอ้โห จบ <laughs> พอแล้ว พอแล้วแพ็คนี้ไม่ลงทุนแล้วแพ็คที่แล้วอ่ะบทเยอะ คือไม่เคยบทเยอะแบบนี้มาก่อน ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ bye พอ ไม่เปิดอ่ะไม่มีอารมณ์เปิด